One News ตรงไปตรงมา
อ่ะมาถามพี่อุ๋ยเรื่องนี้ดีกว่า พี่อุ๋ยคะไหนๆพี่อุ๋ยไม่ร้องก็เลยมีคำถาม
ครับ
ว่า
ถ้าสมมติว่าบรรดาพ่อบ้านเนี่ยเขามารวมตัวกันนั่งกันอยู่หลายๆหลายๆคนเงี้ยเป็นเดียเป็นผู้หญิงเดียอยากรู้ว่าเขาคุยเรื่องอะไรกัน
อืม ครับ ถ้าพ่อบ้านมารวมตัวกัน
ค่ะ
แล้วมานั่งคุยกัน
ไม่มีภรรยาอยู่ด้วย
ไม่มีภรรยาและลูกนะ
ผมว่า ถ้าตอนนั้นเนี่ยถ้าถ้าเมียไม่ไปต่างประเทศก็แสดงว่าเมียตายไปแล้ว ไม่ไม่กล้ามานั่งพูด
ไม่งั้นจะมารวมกันไม่ได้เหรอฮะ
ใช่ใช่มีคนกล้าทำขนาดนี้เหรอ
มีสิ มีคนพ่อบ้านเนี่ยเขามารวมตัวกันแล้วก็พูดคุยกันในสิ่งที่ภรรยาหรือว่าผู้หญิงทั่วไปเนี่ยเขาอยากรู้ว่ากลุ่มเนี่ยเขาคุยอะไรกัน
นั่นแหละก็คือธีมหัวใจหลักของรายการใหม่แกะกล่องทั้งช่องวันของเรานะครับกับพ่อบ้านปากเก่งนะครับสามหนุ่มจอมกะล่อนจริงๆแห่งแก๊งเป็นต่อครับคุณเจี๊ยบคุณเกลือคุณอู๊ดรายการนี้จะมีทีเด็ดอะไรบ้างไปดูกันครับ
หลากหลายเรื่องที่คุณแม่บ้านอยากรู้
อยากจะทราบนะคะว่าถ้าสมมุติว่าพ่อบ้านของเราเนี่ยอ้างโดยการทำงานหรือประชุมเนี่ยค่ะแล้วเขาจะมีวิธีไหนที่แอบหนีเที่ยวเราอีกได้ไหมคะ
อยากรู้เรื่องวิธีสับรางไม่รู้เขาสับรางไงให้เราแบบจับไม่ได้ไม่รู้ว่าเก่งมาจากไหนเหมือนกันเนี่ยเนอะเราต้องจับเขาให้ทัน
วิธีการซ่อนเงินของผู้ชายค่ะเขาจะซ่อนยังไงที่จะไม่ให้เราจับได้อะค่ะสามีที่บ้านนะคะเงินเดือนตั้งเท่านี้ค่ะแต่เขาให้เราเพียงนิดเดียวในส่วนที่เหลือเนี่ยเราไม่ทราบว่าเขาไปทำอะไรแล้วแล้วก็เราไม่ทราบว่าเราจะตรวจสอบได้อย่างไรอะค่ะ
อยากรู้ว่าแบบเวลาเราจับได้ว่าเขามีคนอื่นเนี่ยแล้วเขาก็บอกเราว่าเออจะไม่คุยแล้วแต่แบบ หนูรู้อะว่าแบบเปิดมือถือมันก็ต้องคุยอะเราจะจับผิดแบบเราจะจับยังไงให้มันให้เขาแบบ เลิกไปเลยเลิกไปเลยแบบไม่ต้องคุยแล้วมีแค่คนเดียว
ถ้าอยากรู้ก็ไม่ต้องรอให้เสียเวลากันแล้วครับคุณแม่บ้านเพราะตอนนี้เรากำลังจะมาตีแผ่และแฉทุกเรื่องที่คุณผู้หญิงอยากรู้และจะพูดทุกเรื่องที่คนเจ้าชู้อยากฟังโดยสามพ่อบ้านจอมเจ้าชู้อย่างเกลือกิตติเจี๊ยบเชิญยิ้มและอู๊ดเป็นต่อกับรายการใหม่ที่จะออกอากาศต้นเดือนมีนาคมนี้ในรายการพ่อบ้านปากเก่ง
รายการเราจะแฉทุกเรื่องที่ผู้หญิงอยากรู้และจะพูดทุกเรื่องที่คนเจ้าชู้อยากฟังเพราะนี่คือรายการพ่อบ้านปากเก่งคุณแม่บ้านถ้าคุณพลาดเทปไหนเทปนั้นแหละจะเป็นอาวุธที่ทำให้คุณพ่อบ้านเนี่ยเอาไปใช้ได้ก็คือเป็นเรื่องราวหลากหลายสไตล์เลย
ไม่หมด
เอางี้ดีกว่า
ไม่หมด
เอา
คุยได้ทุกเรื่องอะ
น้ำย่อยตั้งประเด็นขึ้นมาก่อนอย่างประเด็นแรกเนี่ยที่เราพูดคุยเลยคือ วิธีการ ซ่อนเงินเมีย
ซ่อนยังไงไม่ให้เมียจับได้
ปฏิเสธครับทุกคนซ่อนหมด
อ่า
ใช่
นี่วิธีการเมมเบอร์กิ๊กยังไงไม่ให้เมียจับได้แอบเที่ยวอาบอบนวดยังไงไม่ให้เมียจับได้อีก นี่
ไอการเปลี่ยนแป้ง
อันนี้อันนี้สาวไส้กันเลยนะคุณแม่บ้านดูไว้ก็จะได้ประโยชน์เลย
ก็อย่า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 ไปยอมรับ
เออเนี่ยอันนี้เดี๋ยวไปดูกันที่รายการ
สำหรับข้อมูลในรายการต้องขอบอกเลยว่าเด็ดดวงไม่แพ้กันครับเพราะทั้งสามพ่อบ้านจอมเจ้าชู้ตัวแสบเขาได้ขนมาแฉกันเซ็ตเต็มกระบุงเลยล่ะครับ
นี่คุณจะพูดกลางรายการตรงนี้เรื่องนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
แฉ
ในขณะที่อยู่กับภรรยา แล้วกิ๊กโทรมาเราจะทำยังไง
ฮัลโหลเฮียเสงเหรอ
เน่
คุณก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าแม่ผมมาอยู่คนละบ้าน ข้อมูลแน่นอนนะฮะเราไม่ให้เป็นรองใครอยู่แล้วมันต้องมีสถานที่จริงมีเหตุการณ์จริงมีเรื่องจริงมาเล่า
ประสบการณ์จริงแล้วมาเล่า
ใช่ข้อมูลแต่ละอย่างเนี่ยพวกเราล้วน
ๆใช่ซึ่งซึ่งบางทีเนี่ยเราบางทีเราก็อาจจะไม่เคยเราก็ปรึกษาคนที่เคยอย่างเช่นไปเที่ยวอาบอบนวดยังไงไม่ให้เมียจับได้เนี่ยผมไม่เคยผมก็ปรึกษาเพื่อนผมซึ่งบอกชื่อไม่ได้ก็อย่างเช่นพี่อูพี่เจี๊ยบเงี้ยก็ต้องไปถามเขา
อันนี้คือห้ามบอกชื่อเลยนะ
บอกชื่อไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีภัยไงบ้านเขาเป็นอันตรายอะไรอย่างเงี้ยและในขณะเดียวกัน
กลับไปดูบ้านแป๊บนึงไม่ไหวแล้ว อยู่อยู่นานไม่ได้
แล้วจริงๆแล้วไม่ใช่แค่พวกเราด้วยจริงๆเรามีสมาคมลับพ่อบ้านของพวกเราที่รวมแบบเขาเรียกว่าแม่ทัพเด็ดๆเลยแล้วสุมหัวกันปรึกษาหาวิธีเอาตัวรอดให้กับพวกเราเหล่าชาวบ้านเราพ่อบ้านเนี่ยเราชาวบ้านเราชาวบ้านหนึ่งเราพ่อบ้านนะฮะจะเอาตัวรอดยังไงเนี่ยมี
ใช่ โอ้ยเรามีเป็นร้อยๆ
กุนซือเด็ดๆแต่ละคนเยอะแยะมากไม่อยากจะบอกโอ้หนึ่งนั้นพี่นกพ่วงกับแล้วก็
นั่นก็มีด้วยเหรอ
โอ้อันนั้นเป็นล้านเรื่อง
อันนั้นระดับระดับ
ระดับ
ระดับ
ทั้ง
ระดับเทพเลย
ทัพเลยแม่ทัพเลย
คนนี้
แต่บอกไม่ได้เดี๋ยวพี่นกเสีย
ใช่อย่าไปเอ่ยชื่อให้เขาได้ยินนะพี่นกได้แต่
พี่นกไปไหนอะไปดูบ้านเดี๋ยว
ค่อยๆเผาทีละหลังเราไม่ยอมโดนเผาแค่สามหลัง
พี่บอยถกลเกียรติ
มีเหรอ
ให้รายการนี้กับเรามาอยากให้พวกเรา
ตกตกใจหมด
พวกเราเนี่ยได้มาพูดคุยกันมีโอกาสถ่ายทอดนอกจากในพี่บอยถกลเกียรติไม่มี
เทปโปรโมทเจี๊ยบอย่าเพิ่งพูดอย่างนั้นเดี๋ยวลูกเราจะไม่มีเงินกินนมนะเจี๊ยบ
ลูกพี่กินน้ำข้าวอยู่แล้ว
งั้นแม่บ้านห้ามพลาดเพราะจะจับได้ฉันพ่อบ้านก็ห้ามพลาดเพราะเราจะมีกลเม็ดใหม่ๆรับรองให้สมกับรายการที่เราจะบอกว่าแฉทุกเรื่องที่ผู้หญิงอยากรู้และจะพูดทุกเรื่องที่คนเจ้าชู้อยากฟังแน่นอน
พ่อบ้านปากเก่ง
ใครจะรู้ว่าเบิร์ดธงชัยมีลูกอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์
นี่มึงไปถึงพี่เบิร์ดเลย
One News ตรงไปตรงมา